สมเด็จโตวัดระฆัง เจาะกระดูกหน้าผากแม่นาคมาห้อยที่เอว ปิดฉากแม่นาคพระโขนงอาละวาด แม่นาคพระโขนง เรื่องผีอมตะของไทย เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริง เกิดในสมัยรัชกาลที่สาม ที่พระโขนง ปัจจุบันอยู่ย่านปลายซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ด แต่ไม่ใช่เพราะความดุร้ายของผีแม่นาค ลูกๆได้สร้างเรื่องขึ้น โดยแอบแต่งตัวเป็นแม่นาค ไปวิทน้ำเข้าหนาบ้าง อาละวาดในคลองพระโขนงบ้าง เพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัวผีแม่นาค ด้วยเกรงว่าพ่อซึ่งมีทรัพย์มาก จะมีเมียใหม่มาแย่งมรดกไป เบื้องหลังเรื่องนี้ พระศรีสมโพธิบุตร ผู้สร้างวัดมหาบุตร ผู้เล่าถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้า พระปรมานุชิตชิโนรส อย่างไรก็ตาม ผู้คนเชื่อเรื่องความดุร้ายของผีแม่นาค จนหวาดกลัวไปทั้งบาง มีการนำหมอผีไปทำพิธี เรียกวิญญาณแม่นาคที่ฝังไว้ป่าช้าวัดมหาบุตร ไปลงหม้อถ่วงน้ำ แต่มีสองตายายมาใหม่ ไม่ทราบเรื่อง ไปทอดแหได้หม้อ ก็ได้นำมาเปิด ความเชื่อเรื่องวิญญาณนางนาค ก็กลับมาอาละวาดอีก ชาวบ้านจึงไปนิมนต์สมเด็จพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆังไปช่วย มหาอมาตรี พญาทิพโกษา สอน โลหะนัน ได้เขียนไว้ในชีวประวัติสมเด็จพุทธจารย์โตว่า สมเด็จพุทธจารย์โต ท่านรู้เหตุปีศาจนางนาค กำเริบเหลือกำลังหมอ ท่านจึงลงไปค้างที่วัดมหาบุตรในคลองพระโขนง พอค่ำท่านก็ไปนั่งอยู่ปากหลุม แล้วท่านก็เรียกนางนาคปีศาจขึ้นมาสนทนากัน ฝ่ายปีศาจนางนาค ก็ขึ้นมาพูดจาตกลงกันอย่างไรไม่ทราบ ลงผลสุดท้าย ท่านได้เจาะเอากระดูกหน้าผากของนางนาคที่ฝังไว้ เอามานั่งขัดเกลาจนเป็นมัน ท่านนำขึ้นมาที่วัดระฆัง ท่านลงยันเป็นอักษรไว้ตลอด เจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอว ไปไหนท่านก็เอาติดเอวไปด้วย ปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบลง ครั้นท่านชรามากแล้ว ท่านจึงมอบกระดูกหน้าผากของนางนาค ประทานไว้กับหม่อมเจ้าพุทธบาทปิลัน มอบหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญ ให้ไปอยู่กับหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันด้วย หม่อมเจ้าพระพุทธปิรัน ทัตเสนียวงศ์ ก็คือศิษย์เอกของสมเด็จพุทธจารย์โต ส่วนหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญ ก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิเช่นกัน ต่อมาได้เจริญสมณศักดิ์ เป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจ้าอาวาสวัดระฆัง และในตอนท้ายของหนังสือประวัตินี้ได้กล่าวว่า เมื่อหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันได้เลื่อนขึ้นเป็นพุทธจารย์ จึงได้มอบปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากหนังนาคพระโขนง ให้เป็นกรรมสิทธิ์ไว้แก่สมเด็จพุทธโฆสิจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ เจ้าอาวาสวัดระฆัง แต่ครั้งยังดำรงตำแหน่งพระพิมลธรรม และได้วงเล็บไว้ในตอนท้ายว่า ได้ยินแว่วๆว่า ปั้นเหน่งนั้น สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ได้ถวายแล้ว ในหนังสือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ของสำนักพิมพ์สารคดีเล่าไว้ว่า หม่อมเจ้าหญิงเริงจิตจแรงอาภากร พระธิดากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ส่งเล่าว่า เสด็จในกรม มีกระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนง คาดไว้ที่บ้านพระองค์ ไม่ทราบว่าใครนำมาถวาย จึงได้ทราบว่า ปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากแม่นาค ที่สมเด็จพุทธจารย์โต มอบให้สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ ซึ่งนำไปถวายต่อได้นั้น ก็คือกรมหลวงชุมพร แต่บัดนี้ไม่สามารถทราบได้ว่า เครื่องรางของขลังเช่นนี้ไปตกอยู่กับใคร หายสาบสูญไปจากคำกล่าวขาน แต่อย่างไรก็ตาม นางนาคพระโขนง ก็เป็นตำนานเรื่องผีที่ฮิตที่สุดของไทย ถูกนำมาเสนอในรูปแบบของความบันเทิงมากที่สุด ทั้งหนังสือ ภาพยนตร์ ละครเวที ละครโทรทัศน์ ลำตัด ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ระบบขาวดำ สามสิบห้า มม จนถึงขณะนี้ สร้างกันมา ยี่สิบสาม เรื่องแล้ว มีทั้งแม่นาคอเมริกา แม่นาคบุกโตเกียว ไม่รู้ว่าไปได้อย่างไร และมีละครโทรทัศน์มาแล้วกว่า สิบ เรื่อง เรื่องที่ สิบเอ็ด แม่นาคสะใภ้พระโขนง กำลัง on air อยู่ในขณะนี้ ที่สำคัญที่สุด ทุกเรื่องมีคนชมกันล้นหลาม นักสร้างหนังไทยในสมัยก่อน สร้างหนังขาดทุนมามาก พอคว้าแม่นาคพระโขนงมาสร้างเป็นหนังผีตลก ก็ใช้หนี้กันหมดทุกราย